วันนี้ตรงกับวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และในวันนี้ก็จะได้กล่าวถึงเรื่องของความเจ็บป่วย คนเรานั้นหากจะมองตามความเป็นจริงแทบทุกชีวิต ที่จะต้องเจ็บป่วย ด้วยกันทั้งนั้น แต่จะป่วยด้วยโรคเบาหรือว่าโรคหนัก นั่นก็มีความแตกต่างกันไป อาตมาภาพนี่ก็มีความเห็นใจและก็เข้าใจอย่าง สุดซึ้งกับผู้ที่มีความเจ็บป่วยครอบงำ ก็น่าสงสารมาก นะ ทั้งได้ ใกล้ชิดกับคนที่ป่วย นั่นคือประการหนึ่ง ทั้งที่ตนเองก็ป่วย นั่นคือประการที่สอง ก็เลยทำให้ ตนเองนั้น มีความ รู้สึกสงสาร กับคนที่เขาป่วย ชีวิต จะต้องเข้าออกโรงพยาบาล เหมือนกับโรงลิเก แล้วก็ไปโรงพยาบาลในแต่ละครั้งนี่ก็ใช้เวลาก็หลายชั่วโมงกว่าจะได้กลับบ้านก็ค่ำ มีหนำซ้ำไปโรงพยาบาลแล้วยาที่ ได้ ทานไปนั่นก็หรือว่ากินไปนี่ก็ตอบโจทย์ร่างกายดีขึ้นนะก็ขออนุโมทนาสาธุ แต่ว่าในบางครั้ง ไปโรงพยาบาลได้ยามาก็ เหมือนเดิมร่างกายก็ไม่ดีขึ้น นี่ก็น่าสงสาร แล้วก็ไหนจะต้องหมดเงินค่ารถ หมดเงินค่าเยียวยารักษาคนป่วยนี่ถือว่า น่าสงสารมาก แต่เราท่านทั้งหลายก็ เข้าใจที่ป่วยกัน ก็เพราะว่ากรรมเก่า เมื่อครั้งอดีตเราก็ไม่รู้ว่าไปทำกรรมอะไรไว้นะมาชาตินี้ก็ต้องมาป่วย ทรมาน สารพางกายทุกขเวทนาแสนสาหัส บางคนก็รักษาหายก็ดีไปบางคนรักษาไม่หายก็ล้มหายตายจากกันไป แต่ว่าป่วยในบางอย่างนี้นะป่วยเพื่อเป็น เย็นเพื่อเช้า ป่วยเพื่อเป็นเย็นเพื่อเช้าเป็นแบบไหน อาตมาภาพก็ป่วยอยู่ในลักษณะเช่นนี้นะป่วยเพื่อเป็นเย็นเพื่อเช้า เมื่อมีเย็นนะก็ต้องมีเช้า เมื่อถึงตอนเย็นก็ต้องถึงตอนเช้า อาตมาภาพนี้มีความเจ็บป่วย เจ็บป่วย แล้วก็เป็นมาตั้งแต่อายุสิบเก้าปี นะจนบัดนี้ ไอ้ที่ป่วยนี่ก็ ก็ป่วยแบบแปลกๆร่างกาย ไปเยียวยารักษาทั้งโรงพยาบาลเอกชนและก็โรงพยาบาลของ หน่วยงานรัฐ โรงพยาบาลในจังหวัดและก็เดินทางไปรักษาที่โรงพยาบาลกรุงเทพมหานครนี่ก็ไปหลายครั้ง หรือไปจังหวัดใดก็ตาม เขาว่าดีก็ ไปรักษา เขาว่าฉีดยาแล้วดีขึ้นคนนั้นหายนะ แล้วก็มาเล่าสู่กันฟัง นะก็ไป รักษากับเขาไปฉีดยากับเขา ร่างกาย พอถึงเวลามันป่วยนี่ก็เปรียบเหมือนกับมันต้องดิ้นรน นะเหมือนกับ ปลาที่ อยู่ใน บ่อน้ำที่มันกำลังจะแห้ง แล้วก็จมโคลนอยู่จะมีแสงแดดแผดเผา ปลาเหล่านั้นก็ต้องดิ้นรนเต็มที่เพื่อที่จะไปหาแหล่งน้ำ นะต้องดิ้น อาตมาภาพนั้นก็ดิ้นนะก็คือโยมแม่แกก็มีความห่วงมีความรัก เยียวยารักษาโรงพยาบาลอย่างที่กล่าวมาเป็นต้น เท่านั้นไม่พอ นะก็ยังไปรักษา หมอต่างๆที่มีความเชื่อถือตามหมู่บ้านต่างๆซึ่ง โยมแม่ กาตมานี่ก็คือเป็นคนชนบทก็มีความเชื่อถือบางเรื่องบางอย่าง ไปดู หมอทรงองค์เทพ นะเขาก็ท้วงมาบอกว่าจะมีเทพลงมาอยู่ นะถึง เก้าองค์ด้วยกันนะยังจดชื่อชัดเจนเลย นะแต่ต้องทำใบสี หนึ่งคู่ นะใบสีชุดใหญ่แล้วก็ใบสีปากชาม นั่นก็ หมดไปอีก ห้าพัน บาทแม่ก็ต้อง ขายข้าวรักษาเลยทีเดียว ไปดูหมอในหมู่บ้าน นะเห็นปั๊บก็ท้วงมาบอกว่า ไม่ได้รับ ขันครูกำเนิด นะ ทำยังไงล่ะทีนี้ เขาก็บอกให้เตรียมเงินเท่านั้นเท่านี้เดี๋ยวก็จะทำให้ มีอะไรมากมายหลายอย่างก็จัดการให้หมดก็ ก็ต้องทำไป เพื่อความสบายใจของโยมแม่ ทีนี้ก็ไปดู หมอที่ เขาเป็น เหมือนกับพวกเป็นเป็นพราหมณ์ กึ่งฤาษี ไปดูเสร็จเขาก็บอกว่าจะมีฤาษีลงมาอยู่ฤาษีตาไฟ แต่ต้องรับขันครู เอาก็หมดเงินอีกแล้ว ทีนี้ก็ ไม่ดีขึ้น เขาก็ลือข่าวว่าหมอคนนี้เขาเก่งเรื่องการ เรียกว่าถอนของดำมนต์ดำอ้าวแม่ไปดูเสร็จเขาก็บอกท้วงมาว่า โดนของ โดนของแต่ว่าต้องมา ถอดของหรือว่าถอนของออก นะ ให้เราก็มานั่งนึกดูเอ้เราก็ไม่เคยไปมีปัญหากับใครนะอยู่วัดช่วยครูบาอาจารย์ นะช่วยครูบาอาจารย์ทำงาน สารงาน แล้วก็แบ่งเบาภาระหน้าที่ช่วยเหลือท่านมาโดยตลอด แต่เพื่อความสบายใจของโยมแม่เอาก็ทำไปแล้วก็หมดไปอีก สองพัน กว่าบาท ก็ไม่ดีขึ้น นะ ที่เรามานี่ก็ โอ้หมดเงินไปเยอะมาก หมดเงินไปเยอะมากเลย นะทั้งเดินทางไปโรงพยาบาล ทั้งจังในตัวจังหวัดทั้งไปกรุงเทพมหานครทั้งไปจังหวัดอื่นทั้งรักษาตามหมอชาวบ้านทั้ง ผีเจ้าเข้าทรงองค์เทพทั้งหมอดูหมอธรรมสารพัดเลย สรุปแล้ว ไม่ดีสักอย่างเหมือนเดิม แต่ที่พูดตรงนี้ขอออกตัวก่อน บางท่านเขาก็หายนะหายกับหมอคนนั้นหายกับหมอคนนี้หายกับหมอโรงพยาบาลหายกับหมอเอกชน หายกับหมอ ที่เข้าทรงองค์เทพต่างๆนะอย่างนั้นที่ท่านหายนะอาตมาภาพก็ขออนุโมทนาด้วยนะแต่จะพูดถึงสำหรับตัวของอาตมาภาพมันเป็นอย่างนี้ มันไม่หาย ไปเอ็กซเรย์ดูหมอก็บอกว่าไม่มีอะไรหัวใจทุกอย่างทุกสิ่งปกติหมดนะ ทีนี้ร่างกายเวลามันเป็นนี่ก็แปลกดีเหมือนกันนะ ข้าวก็ไม่ให้หิวเลย นะสามวันแล้ว ไม่ได้กินข้าวนะ ดื่มแต่น้ำ พอป่วยหนักทำยังไงก็ต้องไป พักรักษาตัวอยู่ที่บ้านเมื่อครั้งหนึ่งเป็นหนักมาก ก็คิดว่า นะเป็นตายเท่ากันนะชาวบ้านพี่น้องก็พากันมาเยี่ยมยามถามข่าว มาดูใจบ้าง มาให้กำลังใจบ้างนะก็ นอนรอความตายอย่างนั้นแหละ นะแล้วก็ไม่หลับ ข้าวก็ไม่หิว แต่พอถึงเวลาแม่ถามจะกินอะไรประมาณสักสามวันผ่านไปรู้สึกว่าเริ่มมีความหิว บอกแม่ว่าอยากกินปลาทูพอแต่แม่ทอดปลาทู นอนอยู่นึกนอนอย่างเดียวคือนั่งไม่ได้นะเพราะมันไม่ยังไม่หลับมา สามคืนสามวันอย่างนี้มันไม่หลับ นั่งก็ไม่ไหวนอนไปพอแม่ทอดปลาทู แม่ยกปลาทูมามีข้าวปลาอาหารจะจัดตั้ง แม่ก็บอกเรียบร้อยแล้วนิมนต์ฉันข้าว พอมองเห็นปลาทูก็บอกแม่ว่าอิ่มแล้ว มันเป็นอย่างนั้น คือตอนที่แม่ทอดปลาทูได้กลิ่นอย่างเดียวแค่ได้กลิ่นมันอิ่มแล้วแค่ได้กลิ่น เออมันก็แปลกดีเหมือนกันแต่ว่านอนไม่หลับทำไงหมอก็ เออมีมีหมอในหมู่บ้านนะเขาเขาก็มาดูเขาก็บอกว่าเอ๊ะน่าจะไปฉีดยานอนหลับนะก็ไปน้องสาวก็นำไปฉีดยา คน อื่นเขาฉีดมาเข็มเดียวเขาหลับสบาย อาตมาภาพฉีดมาฉีดมานะน้อง พ่อแม่พากันนั่งมองดูจะหลับไหมไม่ไม่มีหลับเลยอยู่เหมือนเดิม นะกลางคืนก็ สลับสับเปลี่ยนเฝ้ากันตอนเช้าก็เป็นหน้าที่ของ เอ่อ ของของน้องนะตอนกลางคืนก็เป็นหน้าที่ของแม่ก็สลับสับเปลี่ยนกันไป ทีนี้ก็ มันไม่หลับก็แปลกดีเหมือนกันนะ ข้าวก็ไม่หิวเวลาจะหลับก็ประมาณผ่านไปสามคืนจะไปหลับอยู่ช่วงพระบิณฑบาตตอนเช้านะหลับงีบหนึ่ง ได้ยินเสียงพระสวดมนต์ให้พร นะโยมที่ใส่บาตรอยู่หน้าหมู่หน้าบ้าน อาตมาก็ไปพักรักษาตัวก็คืออยู่ อยู่ในบ้าน ได้ยินเสียงพระท่านยะถาสัพพีก็ พอเสร็จจากนั้นไปก็หลับเงียบหนึ่ง ประมาณสักสิบนาทีตื่นมาแล้วก็จะไม่หลับอีกประมาณสามคืนต่อไป นะเป็นอยู่เช่นนั้นก็อธิษฐานไปเรื่อยเปื่อยนึกถึงหลวงพ่อองค์ไหนขอครูบาอาจารย์สารพัดที่จะนึกถึงได้ก็ อธิษฐานไปให้ท่านมาช่วย แต่ก็ไม่ดีขึ้นนะเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะ ปัจจัยหรือว่าเงินทองก็หมด แม่ก็ขายข้าวในยุ้งรักษาก็ ก็หมดนะต้องไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามา ก็มาคืนหนึ่งก็ มาฝัน หลับอยู่งีบหนึ่งนะใกล้จะแจ้งแล้วแหละ นั่นก็คือไม่ได้หลับมาสามคืนมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ไม่ได้หลับมาสามคืนแล้วก็จะให้หลับอยู่งีบหนึ่งแล้วก็จะไปอีกสามคืนเป็นอยู่งี้ประมาณเกือบหนึ่งเดือน แต่พอมา วันหนึ่งก็ได้หลับอยู่งีบหนึ่งก็ฝันเห็นโต๊ะหมู่บูชาเป็นโต๊ะหมู่บูชาชุดใหญ่เรียกว่าชุดเก้า นะเห็นแล้วก็มีเทียน หนึ่งคู่อยู่หน้าโต๊ะหมู่บูชาแต่ โต๊ะหมู่บูชานี้ไม่มีอะไรสักอย่างว่างเปล่านะ ก็ สะดุ้งตื่นขึ้นมาเล่าให้แม่ฟังแม่ก็บอกว่าเพิ่งเห็นพระเพิ่งหลับไปประมาณ แม่ดูแล้วก็ประมาณไม่ถึง ไม่ถึงสิบนาทีอ่ะ เห็นแม่นวดนวดไปดีๆก็เห็นหลับไปนิดหนึ่งแม่ก็เลยจับเวลาดูทำไมตื่นไวแท้ ก็เลยเล่าความฝันให้แม่ฟัง นะแม่ก็เลยเอาอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปซื้อโต๊ะหมู่บูชา แต่ก็แปลกว่าเอ๊ะเราก็ซื้อโต๊ะหมู่บูชาชุดเก้ามาแต่ก็ไม่ได้นำไปถวายวัดนะนี่ก็นำมา ไว้บูชาในบ้าน หรือเขาจะให้ไปถวายวัดก็ยังไม่ได้ซื้อเลย นะยังไม่ได้ซื้อไปถวายวัด ซื้อแต่เพียง ไว้สำหรับในการสวดมนต์ไหว้พระในบ้านนะ อาตมาภาพก็มาคุณแม่ก็ ก็ไปยืมตังเข้ามาก็ไปซื้อโต๊ะหมู่บูชา แล้วก็เทียนหนึ่งคู่ ต่อมาก็หลับ นะหลับแล้วก็ร่างกายดีขึ้นมาถึงทุกวันนี้ ทีนี้ก็เลยมาเข้าใจพอได้มีโต๊ะหมู่บูชาก็เริ่มที่จะมาสวดมนต์ทำสมาธิอย่างจริงๆอย่างจังอย่างที่ผ่านมาคือการทำสมาธิไม่ได้ทำจริงจังอะไรมาก นะเพราะว่าตนเองก็ช่วยงานครูบาอาจารย์ถึงเวลาก็ต้องช่วยผสมปูนช่วยหิ้วปูนถึงเวลาก็วัดกำลังก่อร่างสร้างพัฒนาคืออยู่ในยุคที่ที่จะต้องพัฒนา นะแล้วก็อยู่ในสถานการณ์ กับวัดที่ยังจะต้อง นะบูรณะซ่อมแซมนะแล้วเราก็อยู่เฉยไม่ได้ก็ต้องไป ช่วยเหลือแบ่งเบาภาระหน้าที่ครูบาอาจารย์แล้วก็ ร่วมกับญาติโยมในการสร้างคุณงามความดีโอกาสที่จะมานั่งสมาธินี่ก็ ก็จะนั่งได้อยู่แต่คงจะไม่ไม่เป็นผลนะบางทีพอนั่งได้สักพักหนึ่งก็หลับแล้ว ก็เลยสรุปแล้วการทำสมาธิก็ไม่ได้ทำอย่างจริงๆจังๆ พอป่วยแล้วก็เริ่มมานั่งสมาธิเริ่มปฏิบัติเริ่มทำสมาธิแล้วก็ ตอบโจทย์ให้กับตนเองได้ไอ้ที่ได้รักษาเยียวยามาตั้งแต่ต้นเลย นะก็คือว่าเหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดีนะอย่างกินยาคุณหมอเนี่ย เหมือนจะดีแต่ก็ เช้ามาก็เหมือนเดิม นะเวลามันป่วยมันเป็นให้โยมมาบีบมานวดนะมีโยมผู้ชายแกมาช่วยคลายเส้นให้ มันเบามันดีแต่เช้ามาก็เป็นเหมือนเดิม อย่างหลายๆอย่างเหมือนจะดีแต่ก็เป็นเหมือนเดิมที่รักษามาทีนี้ก็มาทำสมาธิ พอมาทำสมาธิปฏิบัติไปเริ่ม มีปัญญามากขึ้นจึงรู้ว่าโอ้ตนเองนี่โง่เกินไปที่ผ่านมานะทุกวันนี้ก็เลยมาทำสมาธิแล้วก็ทำให้เรามีสติมีปัญญาร่างกายก็ดีขึ้น การพักผ่อนหลับนอนตอนนี้โอ้หลับดีมากเลยนะ แล้วก็ ทุกวันต้องต้องต้องทำสมาธิ นะ แล้วก็ต้องทำสมาธิ นะแทบจะตลอดเวลา ก็คิดในใจอยู่เสมอว่าสมาธิเหมือนเป็นยาวิเศษสมาธิเหมือนเป็นยาเหมือนกับเรา กินข้าวปลาอาหารเสร็จเราก็ต้องกินยาตามหลังอาตมาภาพก็เลยมีความเข้าใจว่า เวลาก่อนฉันหรือว่าฉันข้าวเสร็จเนี่ยก็จะต้องกินยาก็คือยาสมาธิ นะ ลุกตื่นตอนไหนก็นั่งเลย สวดมนต์ไหว้พระเสร็จแล้วก็นั่งไป ก่อนจะนอนอีกก็ไปนั่งอีก นะนั่งได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแต่พอได้ประพฤติปฏิบัติเช่นนี้อยู่ประมาณ น่าจะ สิบห้าวันกว่าๆเนี่ยไม่ไม่ถึงเดือนนะประมาณ อยู่ในประมาณไม่ถึงเดือน ร่างกายดีขึ้นทันตาเห็น ระบบร่างกายดีทุกสิ่งทุกอย่างก็เลยเข้าใจว่าบางอย่างบางท่านบางคนก็ ป่วยเพื่อเป็นนะป่วยเพื่อเป็นสมาธิ คือถ้าไม่ป่วยอาตมาภาพก็คงจะไม่ได้มานั่งสมาธิได้มาปฏิบัติคงจะไม่มีสติปัญญาแล้วก็คงจะ เขาว่ายังไงก็ไปตามเขานะ เขาว่าตรงไหนดีก็ไปรักษาตามที่เขาว่ามา แต่พอได้มาทำสมาธิเราตัดหมดเลยไม่เอาแล้วพอแล้ว แล้วก็มุ่งเน้นพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็ แล้วก็ต้อง ทำจิตใจของตนเองให้มีความแน่วแน่นะมีความตั้งมั่นประดุจขุนเขาไม่เอ็นเอียงเหมือนหัวเต่าพลุกเข้าพลุกออก ก็เลยสรุปแล้วสมาธิ ทำให้เราได้ เข้าใจแล้วก็ได้รู้อย่างถ่องแท้ ในการดำเนินชีวิต แล้วก็ต้องขอบคุณกับความป่วยเพื่อให้เราได้เป็นสมาธิ ขอบคุณกับความป่วยทำให้เราได้รู้จากสมาธิขอบคุณกับการป่วยทำให้เรามีสติปัญญาด้วยการนั่งสมาธิ นะความป่วย นะมองในแง่ดีนะก็เป็น นะก็เป็นความโชคดีที่เราให้ ให้เราได้รู้จักคำว่าการนั่งสมาธินะ นี่ก็เรียกว่าการป่วยเพื่อเป็น นะ ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่าน ผู้ฟังทั้งหลายขอเจริญพร